ใส่ลงไปอย่างนี้เลย ว้ายทำยังไงอะแม่
ก็เปิดสิเปิดพลาสติกอะ
เปิดอันนี้เหรอ ว้าย
ไม่กด
ว้ายอุ้ย
เฮ้ย เสียงน่ากลัวมาก
พอจริงๆบางทีก็คิดนะว่าทำไมฉันถึงคิดว่าฉันอยากทำรายการอาหาร สวัสดีค่ะ พบกับปิวอีกครั้งในทำเล่นกินจริงนะคะเป็นรายการทำอาหารที่ทุกคนสามารถดูแล้วทำตามง่ายๆ หรือว่าดูเอาบันเทิงก็ได้นะคะ ด้วยความเป็นที่เล็กแบบนี้เราก็จะไม่ให้เจนร่วมเฟรมกับเรานะคะ แต่เจนก็จะเป็นคนบอกว่าแต่ละเมนูในวันนี้ต้องทำอะไรยังไงบ้างนะคะ
ซึ่งต้องบอกว่า EP 1เนี่ยเราปล่อยเป็นเมนูที่เป็นสปาเกตตี้ไปมันดูมีความทุลักทุเลนิดนึงทุกคน วันนี้เราก็เลยจะหาเมนูที่มันทำง่ายขึ้นกินง่ายขึ้นอร่อยได้ แม้ว่าใครทำก็ตามนะคะ
วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าสิ่งที่บิวเลือกมามันเป็น feel แบบของทอดของทอดก็ต้องกินคู่กับแบบความยำความน้ำจิ้มความเครื่องจิ้มนะคะเมนูของเราในวันนี้ก็เลยมีชื่อว่ายำสะดุ้งจิ้มสะเดิดไปเลยจ้านะคะก็คือจะทำเป็นของทอดกินคู่กับน้ำยำกับน้ำจิ้มเนี่ยแหละซึ่งน้ำยำในวันนี้คือเราจะทำ feel แบบน้ำยำจากลูกชิ้นยืนกินกับ dip อีกตัวหนึ่งที่เราอยากจะทำเป็นเครื่องจิ้มเนี่ยก็คือจะเป็น dip ที่เป็นตัวชีสซึ่งของทอดเนี่ยเวลาใครนึกถึงพวกลูกชิ้นยืนกินหรือว่าจิ้ม dip อย่างเงี้ยเราก็จะนึกถึงพวกแบบลูกชิ้นทอดเต้าหู้ทอดเฟรนช์ฟรายทอดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมวันนี้ต้องบอกว่าสิ่งที่บิวเลือกสรรมาให้ทุกคนซื้อตามมันง่ายมากๆและมันอร่อยให้ความแตกต่างให้ความแปลกใหม่มากๆนั่นก็คือถั่วลูกไก่ ทุกคนอาจจะงงว่าถั่วลูกไก่คืออะไรจริงๆถั่วลูกไก่เองก็
เป็นอีกหนึ่งอย่างที่มีสรรพคุณในการเสริมสร้างใยอาหารหรือว่ามีตัวโปรตีนกินแล้วดีต่อสุขภาพใดๆ
วันนี้เนี่ยมันมียี่ห้อหนึ่งที่บิวสั่งเป็นประจำเลยก็คือยี่ห้อแพลนนะคะก็เลยสั่งมาให้ทุกคนดูแบบจุกๆเลยว่าเขามีอะไรให้เราเลือกสรรบ้างและตัวไหนที่วันนี้เราจะใช้เป็นของทอดที่เป็น ingredient หรือเป็นวัตถุดิบหลักของเราซึ่งร้านแพลนเนี่ยต้องบอกว่าเขาเองก็เป็นร้านที่เน้นสุขภาพเนาะเมนูของเขาที่หน้าตาคล้ายๆกับเฟรนช์ฟรายก็จะเรียกว่า Chofries ส่วนอีกอันนึงที่หน้าตาคล้ายๆกับเต้าหู้เราก็จะเรียกว่า Chofu นะคะเหมือน feel โตฟูเนาะวันนี้ก็เลยจะใช้ตัวนี้แหละเป็น base โดยที่ไม่ต้องทำอะไรกับมันมากนะเดี๋ยวไปโยนมันเข้าหม้อทอดไปแต่เราจะมาโฟกัสกันที่ตัวน้ำจิ้มว่าน้ำจิ้มเราจะมีขั้นตอนยังไงทำยังไงให้มันแซ่บให้มันสะดุ้งให้มันสะเดิดนะคะเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบหลักของเรากันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างและไปทำพร้อมกันได้เลยค่ะ แล้วจ้าทุกคนซึ่งวัตถุดิบในการทำเมนูยำสะดุ้งจิ้มเสดิร์ดของเราในวันนี้นะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ Chofries นะคะ อันนี้ก็คือทำมาจากตัวถั่วลูกไก่นะคะ และเราก็ยังมีตัว Chofu นะคะ ตัวนี้ทั้งหมด 4 อันตรงนี้ที่เห็นเลยนะคะ มากมายจากทางแบรนด์ที่เป็นแบรนด์แพลนนะคะถามว่ายำสะดุ้งจิ้มเสดิร์ดของเราเนี่ยก็บอกเลยว่ามันก็ต้องเอามาทำยำปะเป็นกระเทยก็ต้องกินยำนะจ๊ะซึ่งบิวแยกวัตถุดิบไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็คือ
หอมพริก พริกแห้ง มะขามเปียก เกลือ น้ำตาล กระเทียมดอง และแป้งอเนกประสงค์ ซึ่งทั้งหมดตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นวัตถุดิบโซนที่เราจะเอามาทำน้ำยำหรือว่าน้ำจิ้มเวลาไปกินแบบลูกชิ้นยืนกิน
ซึ่งตรงนี้เนี่ยดิบฝรั่งของเราจะมีวัตถุดิบก็คือมี
โยเกิร์ต พริกป่น มอสซาเรลล่าชีส เชดดาร์ชีส เนยนะคะ ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นวัตถุดิบในการทำเมนูของเรา
ซึ่งวันนี้เราจะมีเวลาทำเมนูนี้ทั้งหมด
20 นาทีละกัน
20 นาทีค่ะ เดี๋ยวเราจะโยนวัตถุดิบทั้งหมดว่าจะเป็น Chofries แล้วก็ตัว Chofu เนี่ยเราจะโยนเข้าหม้อทอดเลยหม้อทอดไร้น้ำมัน
ได้เธอพร้อมหรือยัง
ฉันพร้อมแล้ว
แน่ใจนะ
แน่ใจวันนี้ฉันว่าฉันต้องทำได้เพราะวันนี้เมนูดูไม่ยากเลย
อ่ะขั้นแรกเดี๋ยวเราเอาพริกแห้งมาค่ะ
พริกแห้งก็คืออันนี้เนาะเดี๋ยวเราเอาพริกแห้งมาก่อนเอาไปทำอะไร
เอาไปคั่วแต่ว่าเราไม่ทำแบบนั้นเราเป็นแม่บ้านยุคใหม่เราใส่หม้อทอดไร้น้ำมันเลย
เอาพริกแห้งไปใส่หม้อทอดไร้น้ำมันโอเคพร้อม
Are you ready?
I'm Lady Boy
เริ่มค่ะไปค่ะ
เริ่มค่ะ
ไปค่ะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการเอาพริกแห้งเข้าไปคั่วในหม้อทอดนะจ๊ะ อันนี้เปิดออกมาก่อน ใส่กี่เยอะเยอะหมดเลยปะ
ใส่ไปทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย ใส่ลงไปปุ๊บปิดอย่างนี้แล้วเปิดยังไงอะ
ปุ่มเปิดไงคะ open ตรงนั้นนะคะ
ปุ่มเปิดนี้180 องศา
ได้ค่ะ
กี่นาทีคะ
สัก2-3 นาที
โอเคทุกคนเดี๋ยวระหว่างนี้เราไปเตรียมวัตถุดิบหลักกันนะคะ หลังจากที่เราเอาพริกแห้งเข้าไปอบเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากตัว Chofu นะคะ Chofu ตัวนี้เนี่ยเป็น Chofu งาดำนะคะทุกคนคือถ้าดูเผินๆผ่านๆทุกคนอาจจะรู้ว่ามันเป็นหมูยอแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่หมูยอนะคะมันแค่คล้ายเพราะฉะนั้นกระเทยก็ต้องกินยำเริ่มจากการฉีกตัวนี้แล้วเรามาเตรียมตัวนี้เราต้องหั่นยังไงคะคุณเจน
หั่นเป็นเต่าไหม
หั่นเป็นเต๋าเต่าสมชายหรือว่าเต่าเข็มกลัดผิดก็คือทั้งคู่เป็นเต่า
หั่นเป็น คนเดียวกันเรามีหลายคนเหรอคนเดียวกัน
อันนี้อันนี้1 2
อย่าเล็กมากนะ
3 4ตัวนี้ได้เป็น25ชิ้นพอดีนะคะทุกคนเห็นปะคือหน้าตาของมันมีความเหมือนหมูยอมากเลยเธอแต่ว่ารสชาติของมันอร่อยมากเดี๋ยวเราไปโยนเข้าหม้อทอดกัน EP นี้ก็คือหม้อทอดอย่างเดียวไม่ต้องใช้ประสบการณ์ไม่ต้องใช้ความสามารถอะไรมากมายรอบนี้คือตั้งใจเอามาทำคอนเทนต์คือสั่งหมดเลยเดี๋ยวเราเอาตัวโชซอสมาหั่นกินด้วยดีกว่าเอาไปจิ้มกับน้ำจิ้มลูกชิ้นยืนกินของเรา
อืม ใช้มีดเถอะ เออดูทะมัดทะแมงนะ
ไปฝึกมาแล้วไงEP 1มันดูกระน้องกระแดงไปนิดนึงอันนี้เอาใหญ่ขึ้นนิดนึงไหม
ใหญ่ขึ้นนิดนึงได้อ่ะ
ใหญ่ขึ้นนิดนึงเป็น 4x4
เพราะว่าเขาค่อนข้างนิ่มใช่ไหมล่ะ
อันนี้จะเป็นตัว soft เพื่อที่จะได้เปรียบเทียบกันไงว่าตัว texture เนี่ยพออบแล้วมันเป็นยังไง
มันต่างไหม อาหารควรมี light texture เขาดูเนียนมากเลยเนาะ
ถ้าเทียบกับหน้าฉัน
ใช่ก็คือ
เนียนกว่า
เขาต้องชนะ Chofu ต้องชนะความเนียน
จริงอันนี้ตื้อหั่นเป็น9แล้วกันหั่นเป็น 9
ถามว่าเท่ากันไหม
เราไม่ได้ต้องการความเท่ากันปะอันนี้เดี๋ยวเราไปโยนเข้าหม้อทอดกัน
อ่ะ หมดไปกี่นาทีแล้วเนี่ย
เธอก็ไม่ต้องเร่งฉันมากสิ ถ้ามองเผินๆทุกคนจะรู้ว่าเป็นเต้าหู้ไข่ แต่จริงๆแล้วมันคือถั่วลูกไก่
ชิ้นใหญ่เนาะชิ้นหลังๆอ่ะ
ก็เราจะได้กินแบบเต็มปากเต็มคำไง เดี๋ยวเราจะเอาสิ่งนี้ไปเข้าหม้อทอดกันแล้วไปเอาพริกแห้งออกมาทำน้ำจิ้มกันนะจ๊ะ ดึงออกมาได้เลยปะ
ดึงออกมาได้เลยจ้ะระวังร้อนนะจ๊ะ
ร้อนนะ ร้อนนะ
เป็นไงบ้าง
โอ้พริกกระจายอย่างนี้เลย
ลมมันแรงไง
อ่ะแล้วทำไงต่อ
อ่ะก็เทใส่สิ
ได้พริกแห้งแล้ว แล้วเราก็จะเอา Chofu ใส่ลงไปอย่างนี้เลย ว้ายอุ้ยร้อนนะขอโทษ
เอ้ย ก็บอกแล้วว่าร้อนให้ระวังเสียงแมนมาก
โอ้ย
เธอเทลงไปได้ไหมล่ะ
แป๊บนึงฉันจับมันไม่ถูกต้องมันต้องจับแบบนี้
แล้วทำไมอ่ะ
นี่อุ๊ยอันนี้ดูดิ
อ่า
เฮ้ยหน้าตามันน่ากินอยู่นะเราจะอบทั้งหมด10 นาทีไปค่ะ
ที่180องศาเหมือนเดิมค่ะ
โอเคทุกคนคะเดี๋ยวตอนนี้เราไปเตรียมตัวทำน้ำจิ้มกัน หลังจากที่เราโยน Chofu ไปในหม้อทอดนะคะ เราก็จะเข้าสู่การทำน้ำจิ้มก็คือตัวที่ทำดิบเสดิร์ดของเรานั่นเองนะคะ
ขั้นแรกเราเตรียมวัตถุดิบนะคะก็คือเอาหอมกับพริกมาให้
หอม
ready หอมคือปอกเปลือก
ready โหไม่เคยปอกหอมอ่ะจริงๆมันเป็นเมนูง่ายๆนะคะทุกคนแต่เพียงแต่ว่าดิฉันทำอาหารไม่ค่อยเป็นเท่านั้นเอง
ตัดภาพไปเลยอีก3ชั่วโมง
3 hours later
later
3 hours later.
ได้แล้ว1หัวเราต้องการทั้งหมด2หัว
การแกะหอมมันใช้แรงขนาดนั้นเลยเหรอหน้าสั่นเลย
แกะหอมที่หน้าสั่นเลยอ่ะพอจริงๆบางทีก็คิดนะว่าทำไมฉันถึงคิดว่าฉันอยากทำรายการอาหาร
<laughs> ดูลำบากอ่ะดูสร้างความลำบากให้ตัวเองและเพื่อนอ่ะ
ดูแบบแบบจริงๆแล้วแบบฉันอาจจะเหมาะกับรายการประเภทอื่นถ้าใครคิดยังไงก็พิมพ์มาคอมเมนต์ได้นะ
นี่แค่น้ำจิ้มนะเนี่ยขนาดเรามีทางลัดช่วยในเรื่องแบบ main dish แล้วอ่ะ
นี่ขนาดไม่ต้องเตรียม main dish นะโยนเข้าหม้อทอดอย่างเดียวเราทำแค่น้ำจิ้มนะทุกคน
ยังแบบทุลักทุเลนิดนึงนะนิ้วต้องเก็บไว้นะเราไม่กินมันดีไหม
นี่ ไม่ได้หอมมันเป็นส่วนสำคัญฉันได้หอมแดงแล้ว
เอาคุณเขาไปล้างอาบน้ำอาบท่า
ทุกคนไม่ต้องตามมานะเดี๋ยวไปล้างที่เดียวนี้
ไม่อยากไปดูหรอกอ่ะ
ไม่ต้องมาดูหรอกเสียเวลา กลับมาแล้วจ้ากลับมาแล้ว
จ้ะ
ต่อไปเราจะโยนทุกสิ่งอย่างเข้า
เครื่องปั่น
เครื่องปั่นคือโยนทางนี้ได้เลยเหรอ
เอ้ยเราก็เด็ดคงเด็ดคั่ว
ก็บอกสิก็ต้องบอก
เธอได้ยินเสียงติ๊ดๆของหม้อทอดไหม
ได้ยินเสียงติดๆแล้วก็คือผ่านไป10 นาทีแล้วว่ายังเตรียมพริกก็หอมไม่เสร็จเลย
แอบไปดูเขาหน่อยไหม
ไปดูเขานิดนึงไปดูเขานิดนึง
ไปเราไปดูเขา ตอนนี้น้องเป็นไงบ้าง
โอ้
อะไรขนาดนั้นนะ
โอ้ยน่ากิน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะโยนทุกอย่างเข้าไปในหม้อทอดผิดโยนไปในเครื่องปั่นขั้นตอนต่อไปเราจะมาเอาพริกกับกระเทียมดองปั่นนะจ๊ะทำยังไงอะแม่
ไม่ ก็เปิดสิเปิดพลาสติกอะ
เปิดอันนี้เหรอว้าย
ไม่ใช่ตอนนี้เปิด
เปิดยังไงอะ
หมุนหมุนอย่าไปกด
หมุนยังไงหมุนอย่างนี้เหรอ
หมุนข้างๆเออหมุน เออเอาออกมา
โอ้ยตกใจเลยอะ
ขวัญอ่อนอ่ะ เออแล้วก็ใส่ของลงไปตอนใส่กระเทียมเอาใส่น้ำกระเทียมไปด้วยนะโอเคแล้วก็ใส่พริกลงไป
ใส่พริกลงไป
แล้วก็ปั่นน้องเขาซะหน่อยอ่ะปิดฝาพลาสติก
แล้วทำไงต่อปิดฝาพลาสติก
เมื่อกี้
ปิดฝาพลาสติกอย่างนี้
อ่ะหมุนให้ลงล็อกค่ะอ่ะวางลงไปแล้วก็หมุนให้ลงล็อกเหมือนกันอ่ะแล้วก็กดข้างบน
กดตรงนี้
ทำไมอ่ะหมุนให้มันลงล็อกหรือยังเออมันยังไม่ลงไงอ่ะกด
แล้วกด ว้ายอุ้ย
เฮ้ย เสียงน่ากลัวมากไม่ใช่เครื่องนะ
มันกดได้เลยใช่ปะ
ได้เธอจับภาชนะไว้เออแล้วเธอกดลงไป เออ Amazing หรอ
โอ้ยฉันขนลุกอยู่อ่ะฉันไม่เคยทำอย่างนี้
โอเคอะละเอียดในระดับหนึ่งแล้วพอแล้วอะ
โอเค
เราเอาเขาออกมา
โอ้ย
เฮ้ยถ้ามันจะเลอะมันจะหกก็เอาไปอยู่ใกล้ๆไหมอะทำไมมาตักอะไรแล้วก็มาวางชีวิต
เธอไม่บอกฉันนะ
เฮ้ยเรื่องแค่นี้ต้องให้บอกทุก step หรอ
ทุก step
แบบละเอียดยิบหรอ
ละเอียดกว่าพริกกระเทียมอ่ะพอยัง
ก็เอาออกให้มันหมดอะ
โหงั้นอีกเดือนหนึ่งเลยนะอย่างนั้นนะ
Many months later.
ขั้นตอนต่อไปเราจะมาเตรียมมะขามเปียกรับอันนี้ไปนะคะเป็นน้ำร้อนแล้วก็
ต้องวางตรงนี้
จ่าแล้วก็ใส่ในมะขามเปียก
ใส่ในมะขามเปียก
ใช่ใส่ไปเลย พอไหมน้องพอท่วมไหม
แล้วฉันต้องทำไงต่อ
เธอก็ขยำให้น้องเปียกแล้วก็ขยำให้น้ำมะขามมันออกมา
first time มะขามเปียกเลยนะเนี่ย
เออขัดผิวสวยนะ คนสมัยก่อนขยำออกแรงร้อนไหม
ร้อนอยู่แต่ว่าทนได้
เออมันไม่ได้เดือดขนาดนั้น
หญิงไทยนี่เขาก็ต้องคือเขาต้องทำอย่างนี้กันทุกคนเลยเหรอ
ใช่สมัยก่อนก็คือแบบนิ้วคือสวยเลยเพราะว่าได้มะขามเปียกบำรุง
สมัยนี้มีถุงมือเนาะถุงมือก็เลยสวยกว่านิ้วเลย
จริงความหวังของหมู่บ้านเราจะได้กินแล้ว
น้ำจิ้มลูกชิ้นยืนกิน
ยืนทำด้วย
อุ้ย
<laughs> เลอะเทอะมาก
ไม่รู้ว่าขยำมันไปหน่อยอ่ะ
เออโศกนาฏกรรม
อ่ะโอเคแล้วไงต่อ
ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์โอเคอะ
บรีสเข้าได้นะคะ
<laughs>
ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์
เอออ่ะต่อไปเราจะมาปรุงน้ำกันเลยเพราะว่าน้ำค่อนข้างร้อนแล้วเราใส่ไปในหม้อเลยก็ได้ค่ะใส่น้ำตาลไปสัก2 ช้อน
ปรุงน้ำกันเลย น้ำตาลคือขวดนี้ใช่ไหมน้ำตาล
ใส่ให้เร็วกว่านี้ว่าฟุบ
ปั๊บเลยเออ
หนึ่ง สอง
น้ำตาลก็ประมาณ
โอเค
2-3 ช้อนได้แหละค่ะใส่ไปเถอะ
เออไปเถอะอ่ะแล้วก็ใส่เกลือไม่ต้องเยอะมาก
เฮ้ยน้อยไปอีกอีกเดี๋ยวจะบอกเอง พอ
อ่ะคนให้ละลาย เธอก็ใส่นี่ไปอ่อมชื่ออะไรนะมะขามเปียก
นี่มะขามเปียกที่เปียกว่ะมะขามเปียกที่ดิฉันได้ทำเอง
เปียก อ่ะเดี๋ยวเราไปตั้งไฟแล้วก็จะได้แบบ ชิมกันดูว่าต้องปรุงอะไรเพิ่มเติมไหม
ได้เดี๋ยวเราไปตั้งไฟกันนะคะทุกคน โอเค อันนี้ก็คือใส่
ใช่ แล้วก็คนอย่างต่อเนื่องนะ กระจายนะไม่งั้นมันเป็นก้อนนะฉันว่าพอละลายแล้วแหละเกลือ
โอเค
แล้วเธอก็เอาพริกแห้งหั่นสักครึ่งหนึ่งก็ได้พอก่อนไหม
น้ำจิ้มแบบลูกชิ้นยืนกินของเรา โอเค เดี๋ยวเราใส่ผักไว้ก่อน โอเค เราได้น้ำจิ้มแล้ว โอ้ยน่าอีสมากทุกคน หลังจากที่เราได้ตัวน้ำจิ้มแล้วนะคะ ก็กลับมาซอยหอมกันเนาะ
เละเทะเนาะ
บรีสเข้าได้นะคะ
เลอะที่หนึ่งลำบากก็พลิกอีกด้านหนึ่งลงมาหั่นก็ได้นะ
เธอว่าฉันลำบากเหรอ ฉันไม่ลำบากหรอกแค่นี้เอง
หรอ ไม่ลำบากก็ได้แล้วแต่
ชิล
หญิงไม่ลำบากเนาะ
หญิงก็ลำบากเหมือนกัน
ใส่ลงไปเลย
ใส่ลงไปเลย เป็นน้ำจิ้มยืนกิน เป็นน้ำยำ เป็นน้ำอะไรก็เรียกไปเถอะโหเธอเอาเป็นเล่นนะมันก็น่าอีสอยู่นะ
ดูแบบนัวแซ่บข้นคลั่ก
โอ้ยมันดูนัวแซ่บข้นคลั่กนะดูนี่ คน
อีกนิดคือเป็นน้ำพริกแล้วอ่ะ
ระหว่างนี้เราเคลียร์ station กันแล้วเดี๋ยวเรามาทำ dip ฝรั่ง
เออ
dip ฝรั่ง
ตอนนี้น้องเป็นไงบ้าง อะไรขนาดนั้นอะ
โอ้ยน่ากิน ขออีกนิดนึงไหมอีกนิดนึงไหม
อีกนิดนึงน้องอาจจะต้องการอีก
อีกนิดนึงเผื่อให้ texture มีความกรอบขึ้น
ใช่ใส่เข้าไปอีกปรับความร้อนเป็น200ค่ะ
เอาละจ้านี่ก็คือออกมาจากหม้อทอดแล้วหน้าตาน่า eat มากน่ากินมากมีทั้งแบบอันเล็กอันใหญ่นะจ๊ะเทใส่จานไว้ก่อนเทใส่จานไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาใส่ Chofries กันนะ ระหว่างนี้ โอเค เดี๋ยวเราอบตัวนี้กันนะจ๊ะ โอเค ระหว่างที่เรากำลังทอด Chofries อยู่ตอนนี้เราต้องทำน้ำจิ้มฝรั่ง
ใช่น้ำจิ้มฝรั่งง่ายมากเรา
นั่นก็คือ
เอาทุกอย่างที่มีใส่ไปในถ้วยแล้วเดี๋ยวเราอุ่นในไมโครเวฟ
เท่านี้เองก็ไม่บอกมอสซาเรลล่าเยอะไหม
ก็ประมาณนึงอ่ะให้มันมี volume อ่ะ
แบบนี้แล้วกัน
แล้วก็ใส่โยเกิร์ตลงไปให้มันพอๆกันอ่ะแล้วก็ใส่เนย
โยเกิร์ตเยอะไหม นี่
แค่นั้นก่อนแล้วเดี๋ยวเราใส่น้ำร้อนไปสักนิดนึง
แค่นี้
เกลือ
นี่เราก็ต้องคนอย่างนี้นะทุกคน
ใส่เกลือซะหน่อยเพราะเนยเราเป็นเนยจืดโอเคเดี๋ยวเราไปเข้าไมโครเวฟ
โอเค ทุกคนไม่ต้องตามมานะ เดี๋ยวไปเข้าไมโครเวฟเลยทีเดียว
เอาตัวเธอเข้าไปด้วย
โอเค เรากำลังรอนะคะทุกคนเดี๋ยวรอไมโครเวฟนิดหนึ่งผักชีลาวใส่ใน dip ฝรั่ง
ใช่ให้มีกลิ่น
น้ำยำไทยเอ้ยไมโครเวฟได้แล้วไมโครเวฟได้แล้ว เมื่อกี้ก็คือไปคนมาแล้ว มันก็จะมีความแบบเหลวๆ แต่ว่ายังไม่พร้อมกิน เดี๋ยวเราต้องทำอีกประมาณสัก2รอบเนาะรอบละ30 วินาที ทุกคนได้แล้วนะจ๊ะ ก็จะมีความแบบเป็นชีสหนึบเยิ้มเป็น dip แบบนี้นี่เลย อาจจะมีน้ำโยเกิร์ตออกมานะจ๊ะ ใครที่รู้สึกว่าเอ้ยไม่อยากให้มันเหลวขนาดนี้ก็ไม่ต้องใส่โยเกิร์ตเยอะนะจ๊ะ
เดี๋ยวเราใส่พริกให้มันมีความ spicy เล็กๆ
spicy นิดนึงก็คือเป็นตัวนี้ ใส่ให้มีความแบบ spicy เท่านี้แหละ เจนไม่บอกก็ใส่เท่านี้แหละ ผักชีลาวเด็ดใช่ปะ
ใช่ ออกแรงกว่านี้
เฮ้ยเธอหน้าตามันก็ไม่ได้แย่ป่ะเอาดีๆมันก็คือความชีสเลยเป็น dip ชีสที่เราเพิ่มความ spicy ของพริกป่นและมีกลิ่นหอมของผักชีลาว
ด้วยความที่วันนี้เจนไม่ได้อยู่ในเฟรมกับเรานะ ก็คือนางจะเป็นคนตัดสิน
พร้อมกับ
ส่งถ้วยมาเลยจ้า ทุกคน dip ชีสก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ อย่างที่บอก
อันนี้คือด้วยความที่ใส่โยเกิร์ตค่อนข้างเยอะเนาะแต่ว่าเราเป็นคนชอบกลิ่นของโยเกิร์ตอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้เราสามารถ dip กินกับ Chofries ของเราได้เลย
แล้วจ้าได้แล้วอ่ะนี่นะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า Chofries ที่กินคู่กับ dip ฝรั่งกับ Chofries ที่กินคู่กับน้ำยำเป็นแบบลูกชิ้นยืนกินจะเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ
โชฟูจ้ะ
โชฟรูและ Chofries ทั้งหมดเลยโอเคทุกคนและนี่ก็คือไปจัดจานมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะอย่างที่บอกวันนี้เรามี2เมนูก็คือมีเหมือนเป็น
ยำนะคะเป็นยำกินกับ Chofu หน้าตาเป็นแบบนี้หน้าตาน่าอีทอีกอันนึงจะเป็นตัว Chofries ที่เป็นตัวทอดแล้วเราจิ้มกับ dip ชีสของเรานะจ๊ะ
จะกินเองชิมเองก็กระไรอยู่นะคะเดี๋ยวเชิญเจนมาเลยมาเลยมาเลยเข้ามา
พร้อมแล้วค่ะ มาพร้อมชิมมากรอ
ชิมอันไหนก่อน
ชิมอันนี้ก่อนละกันเพราะว่าแบบ
โชฟราย
เดี๋ยวอันนี้ค่อยตัดเลี่ยนทีหลังเผื่อชีสเลี่ยน
โชฟรายอันนี้
ก่อนอื่นขอ dip ก่อนค่อนข้างเข้มข้นอาจจะ
ดิบเข้มข้นมาก ทุกคนได้ยินเสียงกรอบปะ
อร่อยนะไม่เคยกินแบบ texture อย่างเงี้ยจะบอกเลยดีอ่ะมันมีความแบบกรอบข้างนอกแต่ข้างในเนื้อมีความแน่นนุ่ม
นุ่ม
dip เค็มดีชอบรู้สึกว่า texture สองอันต่างกันอันที่เป็นงารสงาจะกรอบกว่า
คอมเมนต์รสชาติฉันด้วย
อ๋อลืมเลย <laughs> dip โอเคเค็มค่อนข้างเค็มแต่ว่า
เค็มชีสแต่ว่า
เค็มชีสแต่ว่าอร่อย
ทุกคนอย่างที่บอกเลยนะถ้าใครที่ชอบกินพวกแบบ snack อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะเลยจะเป็น Chofries เปล่าๆก็ได้หรือว่าถ้าอยากแบบ advance แบบรู้ขึ้นนิดนึงก็คือทำ dip อย่างนี้ได้เลย
อ่ะให้ฟังนี้เมื่อกี้ถือแบบถ่วงเวลานะถือแบบถ่วงเวลาอยากให้ฟัง
จริงๆกินเปล่าๆก็เพลินเนาะ
คน
แต่พอมี dip เสร็จอ้าวก็เสริมกันได้
ถ้าใครชอบกิน snack นี่ว่ามีประโยชน์
เพลินหมดจานได้เร็วแน่ๆอ่ะ move ไหม move ไปเมนู
เอาใหม่ชีสอันนี้ผ่านมา
ผ่านอ่ะผ่านแต่ว่าอาจจะผ่านไม่เต็มร้อยขนาดนั้นขอหักคะแนนความแบบโยเกิร์ตอาจจะเยอะไปนิดน้ำก็เลยแบบ
ให้ยกเกิดเยอะไปนิดนึง
อาจจะเหลวไปหน่อยแต่
ได้โชว์ไฟช่วยไว้
ใช่ได้โชว์ไฟตอบโจทย์ช่วยชีวิต
ที่อร่อย
move ไปที่เมนูยำเราบ้างดีกว่า
เมนูยำของเราวันนี้เราทำ2 เมนูเรามีอันนี้เรามีตัว
น่ากินมาก
soft นะจ๊ะโช soft ก็คือเป็นแบบตัวนุ่มๆเด้งๆกับตัวที่เป็นแบบโชฟรูที่เป็นตัวงาอย่างนี้
ได้ feel นะ น้ำจิ้มคือรสชาติได้ feel
เห็นไหม
ร้านรถเข็นอะแล้วคือเราไม่ได้ใส่ผงชูรสด้วย
น้ำจิ้มอร่อยเลยนี่ไงเธอบอกว่าทันดูทุลักทุเลแต่อร่อยไหมพูด
อร่อย
อร่อย
ไม่รู้คนทำเก่งหรือโค้ชดีหรือยังไง
เฮ้ยอร่อยทุกคนอันนี้พูดจริงอร่อย
เซอร์ไพรส์นิดนึง แต่ texture มันให้ความแบบคนละอย่างเลยเนาะ
อย่างอันเนี้ยจะแบบมีความนุ่ม
ข้างนอกจะกรอบกัดปุ๊บมันแบบข้างในคือโปร่งนุ่มเลย
แต่ว่าไม่ได้นุ่มแบบนุ่ม คือมันจะต่างกันอย่างตัว Chofries ข้างในจะมีความแห้งกว่านิดนึง แต่อันเนี้ยยังมีความกักเก็บความชุ่มชื้นในตัวเนี้ย
อาจจะเทียบกันเนาะ อันนี้อาจจะมีความคล้ายกับเฟรนช์ฟราย อันนี้จะคล้ายกับเต้าหู้ แต่ก็ต้องบอกว่าไม่ได้เหมือนกันซะ100%แล้วก็ไม่ได้แทนกันขนาดนั้น มันก็เป็น texture ของมันที่เป็นตัวถั่วลูกไก่เนาะ แต่ว่าก็อร่อยนี่ว่าใครสายสุขภาพนะต้องชอบอันนี้แน่ๆ ฉะนั้นเมนูในวันนี้ของฉัน
อ่ะ ก็ต้องยังไง ก็ต้องจึ้งสิจ๋า
จึ้งไปเลยค่ะอร่อยมาก
อร่อยอร่อยอร่อยเฮ้ยถือว่าแบบไม่เสียแรงที่ยืนรอที่คอยพร่ำบอกว่าให้ทำอะไร
จริง เดี๋ยวเราลาทุกคนไปดีกว่า วันนี้ขอไปกินต่อแล้ว
ใช่
ยังไงถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง PewiiMar Channel ไว้ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยทำเล่นกินจริงต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะ จะเป็นเมนูอะไรฝากติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ไมโครเวฟได้แล้วไมโครเวฟได้แล้ว
เอาช้อนไปด้วยสิ พกช้อนไปด้วยเอาไป
พกช้อนมาด้วยเหรอ
อ่ะ
พกช้อนมาด้วยเหรอเนี่ยพกช้อนมาด้วยเหรอ
อ่ะ
พกช้อนมาด้วยเหรอเนี่ย
แหมมาแค่เนี้ย
พกช้อนมาด้วย ตื่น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 จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า
ตึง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 
อ่ะติ๊งอีกแล้ว เยอะไหม
ไม่เยอะนิดเดียวให้แบบมีสีสันกรุบกริบเปิดหรือยังอะ
ยัง อ่ะทุกคนคิดว่าในจานนี้ที่เห็นเป็นไข่คนหรือเป็นออมเล็ตหรือว่าเป็นชีส dip
น้อง
เธอแต่เฮ้ยจริงๆ เมื่อกี้ชิมแล้วมันรสชาติโอเค